สวัสดีครับวัยรุ่นในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมารีวิวตัวละครสองตัวนะครับก็คือหมายเลขสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็รุ่นที่สามนะครับผมเนาะโอเคหมายเลขสิบเจ็ดนะครับก็คือตัวที่อยู่บนไหล่ของพี่นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ อีโว เป็นตัวหกดาวเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูก่อน อีโว นะครับพอดีพี่ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอไว้นะแต่ว่าพี่เก็บรูปไว้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูรูปตอน อีโว นะครับนะอ่ะอันนี้ก็คือรูปห้าดาวนะครับทุกคนห้าดาวมันจะชื่อว่าบอทเจ็ดหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะเป็นธาตุ nature นะครับเนี่ยก่อน อี โว ก็คือประมาณนี้นะครับโจมตีสี่วิ damage สองพันนะครับค่า cost เนี่ยหกร้อยห้าสิบนะครับประมาณนี้เลยทุกคนพอที่เรา อี โว นะครับสิ่งที่เราต้องใช้ในการ อี โว ใช่ไหมก็คือ material นะผมหรือว่าวัตถุดิบที่ต้องใช้ในการ อี โว ก็คือนี่ครับ earring นะครับผมก็คือต่างหูใช่ไหมต่างหูทีนี้เนี่ยต่างหูตรงเนี้ยมันหาได้จากตรงไหนนะครับก็ให้ทุกคนนะครับมาที่ Adventure นะครับแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับสำหรับต่างหูเมื่อกี้ก็คือตัว raid ไก่นะครับ raid ไก่นะครับนี่ <laughs> raid คายแพลเน็ตนะครับผม raid ตรงนี้นะครับสำหรับต่างหูนะครับมีโอกาสที่ลงหนึ่งครั้งแล้วจะได้สองอันด้วยนะครับตรงนี้นะโอเคต่อไปนะครับตัวต่อไปนะครับก็คือรุ่นที่สามนะครับจากการ์ตูนเรื่องนารูโตะของเรานั่นเองนะครับผมตัวแรกทุกคนน่าจะรู้แล้วนะจากเรื่องดราก้อนบอลนะหมายเลขสิบเจ็ดใช่ไหมตัวนี้นะครับต่อไปนะครับตัวนี้นะครับผม buff คือทั้งสองตัวนี้มันได้มีการปรับ buff มาใหม่นะครับทุกคนโอเคตัวนี้ก็จะชื่อ Monkey King นะครับผมนะเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับค่าคอร์สห้าร้อยตัวละครวางพื้นนะครับ damage เนี่ยสองพันสิบสี่ไม่ใช่เด้สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมเจ็ดวิโจมตีระยะสี่สิบนะครับ category มีสี่ตัวนะครับก็เดี๋ยวพี่จะ อี โว ขึ้นหกดาวนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะรีวิวตัวหกดาวเลยนะครับผมก็ไม่ได้รีวิวตัวห้าดาวให้ดูนะครับเพราะว่าห้าดาวน่าจะไม่เก่งเท่าไหร่นะครับหกดาวน่าจะเก่งกว่านะทุกคนโอเคเมื่อเรากด อี โว ตรงนี้นะครับสิ่งที่ต้องใช้ก็คือ Sword Spirit นะครับ Sword Spirit ตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนนะครับผมหาได้จาก raid ตัวนี้เลยนะครับ raid Spirit นะครับก็คือ raid น้ำนั่นเองนะทุกคนนี่นะครับเอ่อ raid นี้ครับ Spirit ตรงนี้นะครับ Spirit ที่อยู่ใต้ซีจินนะครับก็คือ raid นี้เลยนะครับก็ raid นี้มีโอกาสออกสองอันนะครับก็คือลงหนึ่งตามีโอกาสได้สองอันด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรา อี โว กันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกเนี่ยพี่ก็ต้องถอดก่อนใช่ไหมแล้วก็ให้พิมพ์หาไม่ต้องพิมพ์หานะครับอยู่ตรงนี้ละอ่ะแล้วก็กด อี โว ไปเลยนะครับทุกคน อี โว ไปเลยตรงนี้โอเค อี โว แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าโอเคขออนุญาตแคปรูปภาพนิดนึงนะทุกคนโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาใส่เลยได้ไหมอยู่ไหนมันหายไปไหนแล้วทีนี้พี่จะพิมพ์คำว่า mon จะเจอปะวะมันจะชื่อมังกี้เหมือนเดิมปะเดี๋ยวลองดูก่อนอ่าโอเคอ่าโอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันนะครับก็เป็นธาตุ Holy นะครับเวลร้อยเจ็ดสิบห้านะค่าคอร์สลดลงเหลือสี่ร้อยนะครับตัวละครวางพื้นเหมือนเดิม damage เพิ่มอย่างเยอะนะครับเป็น damage หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดวิโจมตีระยะสี่สิบนะครับแล้วก็เฮ้ยตัวนี้เอาขึ้นไหลได้นี่ว่า Attack สิบห้านะครับ boost เงินสิบห้านะครับตัวนี้สามารถเอาขึ้นไหลได้นะครับทุกคนสามารถเอาไปเล่นพวกแทนแต่ว่าตัวนี้มันหาไม่ได้แล้วนะรู้สึกว่าจะหาไม่ได้นะนะทุกคนเดี๋ยวไปเช็คตู้ให้ดูแล้วกันนะครับว่าหาได้อยู่หรือเปล่านะปัจจุบันนะครับวันที่ทำคลิปก็คือวันที่เจ็ดเดือนสิบสองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันยังหาได้อยู่หรือเปล่านะครับน่าจะหาไม่ได้แล้วต้องรอเข้าตู้นะครับทุกคนอ่ะหาไม่ได้แล้วนะตัวนี้หาไม่ได้แล้วโอเคเป็นตัวเก่านะครับจริงๆก็มันเข้ามาสองครั้งแล้วนะรู้สึกจะเข้ามาสองครั้งแล้วนะสองตัวเนี้ยโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันใน Trading Mode ดีกว่านะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันใน training mode นะครับ พี่ได้ทำการ spawn มอนออกมาเลือกที่ ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ เป็นมอนโคนนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะวางเจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะครับ หมายเลข สิบเจ็ด ใช่ไหมวางลงไปนะครับผมอ่ารูปแบบเป็นยังไงครับมาดูกันครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็แบบหนึ่งวิโจมตีอ่ะ แปดพัน อ่ะคือโคตรเร็วนะครับ ระยะ หกสิบห้า นะครับ แล้วก็ตีทีละตัวนะ แต่ว่าตีทีละตัวนะ ข้อเสียก็ตีทีละตัว แต่ว่ามันตีเร็วไง เนี่ยตีเร็วมากๆเลยนะดูดิ โอเค อัพขั้นที่หนึ่งนะครับ damage จะเป็น สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ใช้เงิน หนึ่งพัน นะครับ อัพขั้นที่สองนะครับ damage จะเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน นะครับ cooldown เพิ่มจาก หนึ่ง วิเป็น สี่ วินะครับ ระยะเนี่ยเพิ่มจาก หกสิบห้า เป็น แปดสิบ นะครับ แอนิเมชันชื่อว่า Splash Chi เหรอ มันอ่านอย่างนี้หรือเปล่าวะ ใช้เงิน ห้าพัน ครับ เออ <laughs> ถ้าอ่านผิดขออภัยนะทุกคน เมื่อเราอัพขั้นเมื่อกี้ไปนะครับ ขั้นที่สองใช่ไหมรูปแบบการโจมตีของเรานะ เปลี่ยนเป็นโคนนะครับ อ่าแอนิเมชันก็ค่อนข้างเท่นะครับ เปลี่ยนเป็นโคนที่แบบขว้างแบบขว้างมากๆ แต่ว่า damage ยังไม่ได้แรงมากนะครับขว้างมากนะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นธาตุ nature นะทุกคน nature เนี่ยก็ชนะธาตุสายฟ้านะครับ แต่ว่าแพ้ทางธาตุไฟนะทุกคน โอเค ต่อไปนะครับ อัพขั้นที่สามนะครับ ทุกคน damage เนี่ยจะเป็น ห้าแสนห้าหมื่นสามพัน นะครับ ใช้เงิน สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ แล้วก็อัพขั้นที่สี่นะครับ damage จะเป็น สองล้านสองแสนสองหมื่น นะครับ cooldown เพิ่มเป็น เจ็ด วินะครับแอนิเมชันชื่อว่า Dark Ball นะครับ ใช้เงิน หกแสนห้าหมื่น นะทุกคน อืม ตอนนี้เริ่มแรงแล้วนะ เริ่มแรงนะครับ Dark Ball ของเรานะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเอาตัวโคนไหวหรือเปล่านะ รูปแบบการโจมตีก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ Dark Ball นะครับ นี่ อ่า โคตรเท่เลยว่ะ เปลี่ยนเป็นแบบไอเนี้ยเขาเรียกว่า circle นะครับ เท่สวยด้วย แล้วก็มีเสียงแอนิเมชันด้วยนะครับ สวยสวยสวยนะ ตรงนี้สวย เดี๋ยวพี่ขออนุญาตวางตัวตรงนี้หนึ่งตัวแล้วกันกันมอนหลุดนะครับ โอเค ขั้นนั้นแหละ จากนั้นนะครับผมขั้นที่ห้านะครับ damage จะเป็น สี่ล้านหกแสนสี่หมื่น ระยะเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อย นะครับ ในขั้นนี้ใช้เงิน หนึ่งล้านหนึ่งแสน ในการอัพเลยนะครับ อ่า ก็จะเป็นขั้นสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวละครตัวนี้ มีทั้งหมด เอ้าทำไมมันบอกว่าพี่อัพ max แล้ววะ อ๋อ เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้เรากดผิดตัวนะทุกคน อ่า อัพขั้นนี้ไปเลยนะ ก็จะเป็นขั้น max แล้ว โอเค damage ขั้น max นะครับ จะอยู่ที่ สี่ล้านหกแสนสี่หมื่นเจ็ดวิโจมตีระยะ หนึ่งร้อย นะทุกคน ตัวละครตัวนี้เนี่ยพี่คิดว่ามันน่าจะวางได้ แปด ตัวอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตลองวางนะครับ อ่ะ ถ้ามันวางได้ ห้า ตัวแปลว่ามันวางได้ แปด อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มันก็ไม่ได้แพงมากนะครับทุกคน หนึ่ง ตัวนะครับ ขั้น max เนี่ยจะใช้เงินอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เก้าแสนเก้าสองสิบแปด ประมาณตีไปกลมๆก็ประมาณล้านแปดนะครับ หนึ่ง ตัวสำหรับการอัพ max นะครับ ส่วนขั้นทั่วไปที่เราจะเล่นกันนะครับ ก็น่าจะเป็นขั้นนี้ก็พอไหมเนี่ย อ่า ขั้นนี้นะครับ rate story นะครับ damage ห้าแสนห้านะครับ rate story นะ ตรงนี้มันเอาอยู่ปะวะ ชิบหายมอนหลุดไปนู่นแล้ว <laughs> เอาอยู่ไหมเนี่ยไอ้สองจัดหน่อยจัดหน่อยนะ พี่ไม่อยากเข้าใหม่นะ ให้มันฆ่ามอนหน่อย โอเค โอเค ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวขายตัวนี้ทิ้งก่อน โอเค ประมาณนี้ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามา buff สองตัวนี้กันดูนะครับ อ่า buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage นะครับจะอยู่ที่ สิบแปดล้านห้าแสนนะครับ เจ็ดวิโจมตีระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ สำหรับขั้น max นะครับ แล้วก็ขั้นที่เล่น raid เล่น story นะทุกคน จะอยู่ที่สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นนะครับ สี่วิโจมตีระยะ เก้าสิบหก นะครับ อ่า ประมาณนี้นะ เทียบกันดูแบบนี้นะ เทียบกันแบบนี้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวรอตัว cooldown buff หมดนะครับ เดี๋ยวรอ cooldown buff หมด เราจะ buff ตัว สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูกันนะครับ ก็ทุกคนก็จำ damage ตรงนี้ไว้นะครับ สิบแปดจุดห้า แล้วก็ สองจุดสอง นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวรอ buff หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ buff หมดเลยนะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้ buff หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาเจ้าอุราฮาระนะครับ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูกันนะครับ อ่ะ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อกี้ตัวนี้ สิบแปดจุดห้า เหลือ สิบหกจุดสอง นะครับ ตัวนี้ สองจุดสอง เหลือ หนึ่งจุดเก้าสาม นะครับ ประมาณนี้ระยะเหมือนเดิมเท่ากันนะครับ ระยะเหมือนกันนะทุกคน โอเค ประมาณนี้เนาะ ตัวนี้เนี่ยส่วนตัวพี่ก็มองว่าเป็นตัวที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นตัวที่ฟาร์ม เอ เอฟ เค Star Pass ดีมากๆเลยนะ ตัวหมายเลขสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้นะพี่ได้ทดสอบไปทำการ เอ เอฟ เค Star Pass Story ด่าน สิบสอง โลกหนึ่งมานะ แม่งโคตรดีนะ โคตร work ตัวเนี้ย โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรารีวิวตัวนี้กันต่อเลยนะครับ ก็คือรุ่นที่สามนะครับ จากการ์ตูนเรื่องนารูโตะนะครับ มารุ่นที่สามนะตัวนี้นะครับ ก็เมื่อวางรุ่นที่สามลงไปนะครับ ก็จะมีแบบแสงเป็นแสงไฟเท่ๆแบบนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อวางลงไปแล้วเนี่ยรูปแบบการโจมตีนะครับ ก็จะเป็น circle นะครับ แบบนี้เลย แต่ว่าวงค่อนข้างเล็กนะครับ วงเหนือระยะมันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันนะครับแอนิเมชันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแอนิเมชันรู้สึกจะเหมือนเดิมนะ รู้สึกจะเหมือนเดิมก่อนที่จะ buff นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเก่งขนาดไหนนะ จริงๆพี่ก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่าก่อน buff มันกากหรือว่าเป็นประมาณไหนพี่ก็จำไม่ได้แล้วว่ะ โอเคนะทุกคน ต่อไปนะครับ เรามาอัพขั้นที่หนึ่งกันเลยนะครับ damage จะเป็น สามหมื่นสี่พันหกร้อย ใช้เงิน สี่ร้อย เองนะครับ แล้วก็ขั้นที่สองนะครับ damage จะเป็น หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย ใช้เงิน แปดร้อย ใช้เงินน้อยจังวะ โอเค ต่อไปนะครับ ขั้นที่สามนะครับ จะใช้เงินเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ damage จะเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน นะทุกคน แล้วก็ขั้นที่สี่นะครับ damage จะเป็น สองแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับ แอนิเมชันชื่อว่า Dragonfly นะครับ ใช้เงิน สองพันสี่ร้อย นะครับทุกคน อ่ะ เมื่อถึงขั้นนี้นะครับ ก็คือขั้นที่สี่เมื่อกี้ใช่ไหมครับ ตัว damage เราเป็น สามแสน ไม่ใช่ดิ damage เราเป็น สองแสน นะครับ แล้วก็ตัวแอนิเมชันก็จะเป็นเป็นเป็นใหม่เป็น Dragonfly นะครับ รูปแบบการโจมตีเนี่ยก็จะเป็นแบบโคนแบบนี้นะครับ โคนที่แบบแคบๆอะไรแบบนี้นะครับทุกคน ตัวละครตัวนี้มันเป็น Holy นะครับ Holy เนี่ยมันก็จะตี Dark แรงสองเท่านะครับ ก็คือตี Dark แรง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะทุกคน อุ้ยเดี๋ยวขอขายตัวนี้ก่อนนะครับ เอฟเฟกต์มันทับกันนะ เสียงมันทับกัน โอเค ต่อไปนะครับ อัพขั้นที่ห้านะครับ damage จะเป็น สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ใช้เงิน สามพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ขั้นที่หกนะครับ damage จะเป็น สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ใช้เงิน ห้าพันสี่ร้อย เฮ้ย ทำไมใช้เงินน้อยแล้วมีกี่ขั้นวะเนี่ย โห หกดาวไม่น่าจะมีขั้นเยอะขนาดนี้นะ ขั้นโคตรเยอะเลยอะ ต่อไปนะทุกคน ขั้นที่เจ็ดนะครับ ตัว damage เนี่ยจะเป็น ห้าแสนเก้าหมื่นสามพัน นะครับ แอนิเมชันชื่อว่า Elemental Attack ใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย เฮ้ย ทำไมใช้เงินน้อยจังวะ <laughs> รูปแบบก็จะเป็น เฮ้ย คาถา เชี่ยนี่โคตรเท่เมื่อก่อนไม่เป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอวะเท่ว่ะเฮ้ยเมื่อกี้เท่นะชอบอันนี้ชอบเนี่ยคาถาแยกแยกเงามาเฮ้ยแยกเงา แยกสามเงาเลยเหรอ เฮ้ยหรือว่ามันแยกตามตัวละครวะมันแยกเยอะขึ้นนะเว้ยเนี่ย เมื่อกี้สี่เงาใช่ไหม มันแยกทั้งหมดกี่เงาอ่ะแยกทั้งหมดสี่เงาเฮ้ยโคตรเท่อันนี้เท่อันนี้ชอบนะครับอันนี้ชอบมากเลย โอเคทุกคนต่อไปนะครับขั้นที่แปดนะครับ damage จะเป็น เจ็ดแสนหกหมื่นหกพัน ใช้เงิน เก้าพันเจ็ดร้อย อะไรวะใช้เงินถูกจังวะ เออในขั้นนี้ก็ยังเป็นเป็นรูปแบบโคนเหมือนเดิมนะเออเป็นรูปแบบโคนเหมือนเดิมต่อไปนะครับขั้นที่เก้านะครับ damage ขึ้นล้านนะครับ damage ก็จะเป็น หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น นะครับ cooldown เนี่ยเพิ่มจากเจ็ดวิเป็นเก้าวินะครับระยะก็เพิ่มจากสี่สิบเป็นแปดสิบนะครับแอนิเมชันชื่อว่า Soul Snatcher นะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ก็คือใช้เงิน หนึ่งหมื่นสามพัน ก็คือขั้นสุดท้ายนะครับแล้วก็รูปแบบการโจมตีเป็น circle นะครับเป็นแบบนี้นะทุกคน อ๋อก็จะเป็นคาถาเขาเรียกอะไรวะพี่จำไม่ได้แล้วอะคาถาเนี่ยที่มันจัดการโอโรจิมารุไปนะครับคาถาเนี่ยคือโคตรเก่งนะคาถาเนี่ยแต่ว่าเหมือนกับว่ามันเป็นคาถาที่ใช้แล้วตัวเองก็ตายด้วยนะตัวเนี้ยจำไม่ได้ละ ชื่อคาถาอะไรใครสามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะคาถาเนี้ยถ้าใครจำได้นะคาถานี้เก่งมากตัวนี้ โอเคตัวละครตัวนี้นะครับแน่นอนครับไม่ต้องวางให้ดูนะครับตัวละครนี้มันวางได้แปดตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันใช้เงินอัพเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน เองนะเว้ยทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตวางตรงนี้สักหนึ่งตัวนะครับกันมอนหลุดนะครับอ่ะวางตรงนี้สักหนึ่งตัวอัพขั้น max ไปเลยนะตัวจะมีมอนหลุดไปแล้วไม่รู้จะตีไหวหรือเปล่านะเพราะว่ามันไม่ได้มีติด burn ติดอะไรเลยนะทุกคนมันไม่ได้ติด burn damage แค่ หนึ่งจุดสอง ถือว่า ส่วนตัวมองว่ายังกากนะส่วนตัวมองว่ากากนะเพราะว่ามันถ้าล้านสองแล้วติด burn อะไรเงี้ยก็จะดีมากเลยนะแต่ว่าไม่ได้ติด burn ไงเออโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเอาจูฮาบัตนะครับ buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดูนะครับทุกคน buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ damage จะอยู่ที่ห้าล้านกับหนึ่งหมื่นนะครับเก้าวิโจมตีนะครับระยะเก้าสิบหกนะทุกคน เอ้าเฮ้ยมอนเข้าบ้านตอนไหนเนี่ยโอเคเดี๋ยวตัดมาเจอกันใหม่นะทุกคนโอเคทุกคนเมื่อกี้มอนเข้าบ้านนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเข้ามาเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวเราวางตรงนี้อัพเต็มเลยนะครับก็คือรุ่นที่สามนะครับแล้วก็อัพ max ไปเลยนะครับทุกคนอัพ max ไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีขั้นหนึ่งนะครับที่ไม่จะเป็นขั้น max นะครับเออจริงๆมันก็อัพ max ได้เลยนี่หว่ามันใช้แค่ สี่หมื่นห้าพัน เองนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะวางให้ดูสองตัวแบบนี้แล้วกันนะแล้วก็เอา buff ตัวนี้เลยนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มับเข้าให้นะครับ damage จะอยู่ที่ห้าล้านหนึ่งหมื่นนะครับเก้าวิโจมตีระยะเก้าสิบหกนั่นเองนะทุกคนโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนะเดี๋ยวเราตัดไปเจอกันตอนที่เรา cooldown เสร็จแล้วก็วางเจ้าอุราฮาระกันเลยดีกว่านะครับเพื่อที่จะ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูนะครับเนาะ ทุกคนดูนะครับมีการใส่แอนิเมชันแบบประสานอินด้วยนะครับทุกคนสังเกตที่มือของรุ่นที่สามนะสังเกตที่มือนะครับมีการขยับแม่เป็นงานขยับแบบนี้ด้วยนะครับโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ โอเคนะทุกคน ตอนนี้เนี่ย cooldown ยังไม่เสร็จเลยนะครับพอดีพี่มาสังเกตเห็นเจ้าแอนิเมชันตรงนี้นะครับก็คือแบบแหมจะว่าใส่รายใส่ใจรายละเอียดก็ว่าได้นะใส่ใจรายละเอียดดีนะโอเคนะทุกคน อ่ะให้จำ damage กันไว้นะครับห้าล้านนะครับกับเก้าสิบหกนะห้าล้านกับเก้าสิบหกนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าอุราฮาระนะครับ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากห้าล้านจะเหลือ สี่จุดสาม นะครับก็คือ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น นะครับระยะเก้าสิบหกเหมือนกันนะครับระยะเก้าสิบหก เก้าวิโจมตีเหมือนกันประมาณนี้เลยนะโอเคทุกคน โอเคคลิปนี้นะครับผมหวังว่าจะชอบกันนะครับผมใครมีอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเนาะแล้วก็สองตัวนี้นะครับส่วนใหญ่เอาไปลง rate อะไรกันก็คอมเมนต์กันได้นะทุกคนยังไงเนี่ยคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ